หัวใจมักอายแล้ว น้องขอลอดปองแก้วเป็นคำต้องน้องกะยา ถึงอายมีพัญญา ก็มาหา น้องได้บ่ตีอายดอกแน่นอน และทางหัวใจอยากเอาคน ข้าเมียพี่ให้ถึงตาย แต่สิเหตุจังใด เป็นผู้มาลุนได้แค่สู้ ก็พอแล้ว ก็สร้างมันแล้วให้แซวก็บ่สนดอกฉันนี่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจบ่ได้แย่งของเขาแค่ตัวเขาบาปได้จังใด แค่เห็นหน้าอายหัวใจก็พอมี บ่ได้แสดงแม่นให้เป็นร้อยบ่ว่า คันแม่นอายกาบาเมียมาเปียกับน้องอย่าปล่อยให้เหงานังเศร้าน้ำตาเลยน้องอายมีเจ้าของให้น้องก็หักเบิดใจ เป็นไปได้ให้ปากเมียมาสาเด้อคุณพี่เป็นไปได้ให้ปากเมียมาสาเด้อคุณพี่แห่งแต่ดีถือใจน้องคงหลังใสคันเป็นอายเลือกอยู่กับนางอยากกินหยังอันเนี้ยความหักให้พี่ใส่เต็มร้อยบ่ได้ด้อยกว่าเขาดอกพี่ของดีน้องสิยอให้พี่ใส่ ย้อนหักอายหลายบาปตายก็สร้างโทษนาไปยังเขาว่าเวรกรรมอย่าตามสาตีขอใส่สัตว์หน้าแทนค่าแนวคนบ่ดี แต่ว่า ชาตินี้ขออีกได้พบใจอายในบ้านโนใจการไว้สิเงินเจ้าแม่บ่สนบ่แค่ปากแม่แต่อย่ามาเว้าพื้นได้มีความสุขกับอายทั้งวันทั้งคืนมันก็สมพื้นชีวิตโตน้องแล้วนะ ป่าตาป่าเมืองของอายป่าสาวป่าเมืองของอายหากหัวใจน้องสิเป็นคนเบิ่งแย่แม่นเกินผู้นั้นผู้นี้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 บ่ดีแท้บ่าวพี่ไซไปบอกใครว่าฉันเป็นคนบาปจงบ่ทราบบาปก็โทษฉันดอกฉันขอบอกมาเบิ่งไกลๆบาปก็มีหัวใจอยู่ในอายมองเมียมองหลายผัวชาวบ้าน มาพบรักแรกเจอที่บึงพลาน บ้านแรกเจอก็แอบรักเขา แบ่งปันและเล่นสวนกันสองเราเมื่อบ่ายวันเสาร์ที่บึงก็นั่งยา นั่งสมปลาด้วยกันเมื่อยามแดดร้อนซื้อนมปังก่อนให้ปลากินเป็นอาหาร แต่พี่แต่น้องรักมองกันนานโอ้บึงพลานสองเรานัดเจอทุกปี น้องเป็นคนเกษตรวิสัย มันไม่ไกลเมื่อรอยเอ็ดกับพี่ส่วนตัวพี่ชายก็อยู่ทวัดบุรี รอยเอ็ดคือกันมาสร้างสัมพันธ์ไมตรี น้องกลัวคุณพี่ไม่มาแต่งมาขอ เจอกันงานบุญพระสองปีหัวใจตรงกันสอเจอกันงานบุญพระสองปีหัวใจตรงกันสอบ่แม่นหมอเสียวเรื่องนั้นมีอ่อนน้องสีบ่ยอมแต่ความแม่นะเอาอินได้เจ้าและพี่ไม่จองน้องบ่ยอมไปหลุดผู้แท้หลุดไม่แม่ไม่คนติไม่พอบ่ขอน้องฝากออกน้องบ่เปลี่ยนใจ พี่ก็สาวรักราวที่บึงพลา ลงไปที่บ้านกัดชุดเจ้าสาวเอาไว้ ไปวันระแวงเพราะความเชื่อใจวันหนึ่งมาเจอน้องเรียกกับใคร แทบไปลงไปน้ำตาร่วงบึงพลา รักเราละมันแห่งมันดังเอาที่กาสังฟังบ่ผ่านรักเราละมันแห่งมันดังเอาที่กาสังฟังบ่ผ่านมาไม่บ้านเสียคนไปลาวปัดยาวๆบ่ฟันบ่เข้าหักลำแน่นอนผู้ที่ซ่อนปัดพี่บ่เกียงคือมันเฮียงนางเรือกับอายบ่กับอายกับใจคนป่วย ไม่ได้ย้อยเสียตาอยู่บน ทำงานเฝ้าอยู่สวน ธุรกิจล้วนๆรีสอร์ทใหม่ๆนะ รับตาซุ้มเมียเผลอไว้นะเจอเมียน้อย ราคาเพียง300จัดโปรเป้าโทรด่วน ฟังดนตรีมวนมวนส่วนอาหารบ้านทุ่ง มียำหอยก้อยกุ้ง ซุ้มหัวยุงแมนแมนหัว นี่นา คุณนาย
แต่ยายแปร
เบิ่งดูละค่ะธุรกิจร้านค้าของคุณนายน่ะนะมือนี่นะเต็มสุอันเอาลงและที่สำคัญรีสอร์ทของคุณนายน่ะนะเต็มทุกห้องโลดค่ะมือนี่ให้อีดวงแขมันเบิ่งแท้
เฮาเป็นบ่ล่ะยายแปร
โอ้ยซุมื้อนี้เขาดูแลเรียบร้อยแม่นว่าลูก เออ
แมนค่ะคุณนายค่ะ
เออ
ธุรกิจร้านอาหารของเราคนกับเขาเต็มซุ้มมือแมนบอ
รับรองว่าคุณนายบ่ขาดทุนแน่นอนค่ะ
ทางเลขานั่นทางรีสอร์ทเบิ่งให้ได้เด้อเป็นไงแน่
สา รีสอร์ทไม่อยากซิว่าอะไรค่ะคุณนายคะดาวันพี่เซ็น
นายค่ะหนูเห็นคนไหนเนี่ยขาวๆเสี้ยๆอวบๆมากดิตั้งกล้องถ่ายแล้วออกนี่แฟนเลยค่ะคุณนาย
โอ้ยคุณนาย แต่ว่า เตรียมทนายไว้แล้วได้ไหมหรือเปล่า
โดยเฉพาะพี่ดวงแข
อุ้ย ยาวมอค่ะ หมายถึงว่าเราเบียร์นั่นแหม่
โอ้
โอ้ย
เรา
ค่ะ
บ่อืด
แม่ผู้ใดส่งมีเงินแน่ซื้อนี่เอาเบียร์ลงเสร็จเต็มตู้เย็นเลยค่ะ สากแล้วค่ะ
ขายราคาโอ้ยความคิดดีเลย แต่ว่า วันก่อน มือนี้คือบ่เห็นมีดวงแขไม่เห็นเออว่ามันไปใส่
อีดวงแขน
บางวันก็บ่เห็นคือกันนี่นะว่าละตัว
ไปทางไหนแสดงแสดงอยู่ทางไหนบ่ท่านได้กลับจากหาปลา
จ้างมันก็มันสิยากหลายอย่างอะเนาะแต่ว่ายายแปดเจ้านั่นน่ะ
เออ จังไหน
พาเด็กน้อยมื้อนี้ไปหาเขาหาน้ำข่อยเจียวไม่ได้กินเขาวแต่ว่าเช้าอยู่นั่นนี่
เออ ไปล่ะเมนหาน้ำอยากน้ำกินให้คุณนายกินนะลูกฉ่ำเบียร์เย็นๆรอบบ้านดีบ่ค่ะคุณนาย เกี่ยวปากแก่
ไปเฮากัน ไปเขาแก้วกันแน่ละเป็นไง